สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนตัวอย่างที่ 9 กันอีกครั้งนะครับ ในหัวข้อ Fair Value Gap Scalping Revise ครั้งที่ 1 นะครับ เราจะนำตัวอย่างที่ 9 เนี่ยนะครับ มาพัฒนาต่อยอดนะครับ ให้สามารถรันใช้งานยาวๆได้เกิน 5 ปีนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะอาศัย Fair Value Gap นะครับ เป็นกลยุทธ์ในการเข้าเปิดไม้ buy ในการเข้าเปิดไม้ sell นะครับ และเราแก้ไขตรงไหนนะครับทำให้ EA ตัวนี้สามารถรันได้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA กันก่อนเลยนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ lot เท่ากับ 0.1 lot plus เท่ากับ 0.02 candle body size เท่ากับ 20 close money เท่ากับ 30 grid distance เท่ากับ 30 cut loss เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 30 cut loss mode เท่ากับ false นะครับ ส่วนค่าคงที่นะครับที่เป็นข้อความนะครับ พวกนี้คือชื่อของวัตถุบนชาร์ตนะครับที่เราจะสร้างนะครับ ถ้าเรามีวัตถุประสงค์จะสร้างวัตถุบนชาร์ตนะครับ ผมแนะนำนะครับให้มากำหนดเป็นค่าคงที่ไว้นะครับ เวลาเรียกใช้เนี่ยก็เพียงแค่คลิกขวาแล้วเลือก constant นะครับ จะทำให้เราไม่เจอปัญหาการพิมพ์อะไรครับ ชื่อของวัตถุผิดนั่นเองนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ กดอัปเดตนะครับ วัตถุบนชาร์ตมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะครับ เป็นเส้น horizontal line นะครับ ชื่อ FVG B1 FVG S1 FVG B2 FVG S2 นะครับ ต่อมาดู variable นะครับ variable หรือตัวแปรเนี่ยนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5 ตัว grid distance คูณ 2 lot BS cut loss money count B count S ค่าเริ่มต้นคือ 0 นะครับ ตั้งค่า constant และ variable เสร็จแล้วผู้เรียนอย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะครับ มาดู area ที่ 1 นะครับ เราจะให้ระบบนี่นะครับทำการลากเส้นนะครับ ลากเส้น FVG B1 ลากเส้น FVG B2 ลากเส้น FVG S1 ลากเส้น FVG S2 ขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับ ดูรูปประกอบนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบเราจะเริ่มตั้งแต่บล็อก No Trade นะครับ No Trade ฝั่ง buy filter by type ฝั่ง buy ถ้าไม่มีการเปิดไม้ buy นะครับ เราก็จะตรวจเช็คโดยการใช้บล็อก condition นะครับ candle low candle ID 1 จะต้องอยู่สูงกว่า candle high candle ID 3 นะครับ สังเกตดูรูปนะครับ ราคาต่ำสุดของ candle ID 1 จะต้องอยู่สูงกว่าราคาสูงสุดของ candle ID 3 นะครับ เมื่อมันเกิดอะไรครับ ลักษณะดังรูปแล้วใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าอะไรครับ Candle ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นใช่ไหมครับ มี minimum body size ขนาดใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ในที่นี้นะครับเรากำหนด minimum body size ไว้ที่ 20 pip นะครับ โดยการใส่ค่าคงที่ candle body size ลงไปนะครับ มีค่าเท่ากับ 20 นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าแท่งเทียนที่มี body size ตั้งแต่ 20 ขึ้นไปนะครับ ก็จะถูกนำมาตรวจเช็คนั่นเองนะครับ เมื่อคุณลักษณะของแท่งเทียนนะครับ ตรงตามที่เรากำหนดนะครับ เราก็จะมาทำการลากเส้น horizontal line นะครับ โดยการใช้บล็อก draw line นำมาจาก chart and object นี่นะครับบล็อก draw line นะครับ เราจะกำหนดให้ A เป็น no B เป็น yes นะครับ A เป็น no หมายความว่าจะมีวัตถุเพียงแค่วัตถุเดียวนะครับ B เป็น yes หมายความว่าวัตถุนั้นจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตลอดเวลาตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ และเราจะตั้งชื่อของวัตถุนั้นชื่อว่า FVGB1 นะครับ ดูรูปประกอบนะครับ ในที่นี้นะครับผมแนะนำให้ใช้อะไรครับ เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ FVGB1 เห็นไหมครับ นั่นย่อมหมายความว่าคุณจะใช้ชื่อ FVGB1 กี่ครั้ง ถ้าคุณเรียกใช้งานค่าคงที่ จะไม่มีการพิมพ์ผิดพลาดนั่นเองนะครับ Object Type เป็น horizontal line นะครับ จุดที่เราจะทำการลากเส้น FVGB1 ก็คืออะไรครับ Candle Low Candle ID 1 นะครับกำหนดให้เป็นเส้นสีเขียวนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ และเราจะทำการลากเส้น FVGB2 นะครับ A เป็น no B เป็น yes นะครับ เป็น horizontal line เช่นเดียวกันนะครับ โดย FVGB2 ก็คือเส้นอะไรครับ Candle High Candle ID 3 นะครับ จุดที่เป็นราคาสูงสุดของแท่งเทียน ID 3 นั่นเองนะครับ เป็นแท่งสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ ฝั่ง sell นะครับ เราจะลากเส้น FVGS1 และ FVGS2 ตามเงื่อนไขดังนี้นะครับ เรานำบล็อก No Trade มานะครับ Filter by Type เท่ากับ Sell นะครับ ถ้าไม่เคยมีการเปิดไม้ sell มาก่อนบล็อก Condition ก็จะตรวจเช็คนะครับว่า Candle High Candle ID 1 เนี่ยต่ำกว่า Candle Low Candle ID 3 หรือเปล่านะครับ ดูจากรูปประกอบนะครับ ถ้ามันต่ำกว่านะครับ เราก็จะมาเช็คแท่งเทียน ID 2 นะครับ จะต้องเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ bear candle นะครับ minimum body size เราใส่ 20 นะครับ ค่าเท่ากับ 20 pip ลงไปนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อคุณลักษณะของแท่งเทียนตรงตามที่เรากำหนดนะครับ เราก็จะทำการลากเส้นนะครับ เป็นเส้น horizontal line นะครับ ตั้งชื่อว่า FVG S1 นะครับ จุดที่เราจะลากเส้น FVG S1 ก็คืออะไรครับ Candle High Candle ID 1 นะครับ จุดสูงสุดของแท่งเทียน ID 1 นะครับ เลือกสีนะครับ จะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นสีช็อกโกแลตนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ และก็ทำการลากเส้น FVG S2 นะครับ เป็นเส้น horizontal line เช่นเดียวกันนะครับ จุดที่เราจะลากก็คือ candle low นะครับ ราคาต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดของแท่งเทียน ID 3 นั่นเองนะครับ สีก็เป็นสีช็อกโกแลตเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากเราทำการลากเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการตั้งเงื่อนไขลบเส้นนะครับ เงื่อนไขการลบเส้นมีดังต่อไปนี้นะครับ ในกรณีนะครับ ราคาปิดของแท่งเทียน ID 1 นะครับ ต่ำกว่าวัตถุบนชาร์ตนะครับ เส้น FVG B2 นะครับ เราก็จะทำการลบเส้น FVG B1 และ FVG B2 ทิ้งนะครับ โดยการใช้บล็อก delete object นะครับ ในบล็อก delete object ที่เรานำมาจาก chart and object นี้นะครับ ต้องการลบวัตถุชื่ออะไรนะครับ name contain ใส่ชื่อวัตถุลงไปได้เลยนะครับ เรามีวัตถุอยู่ 2 ใช่ไหมครับ 2 เส้นใช่ไหมครับ ฝั่ง buy นะครับ มี FVG B1 และ FVG B2 เราจึงใช้ delete object 2 บล็อกนั่นเองนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการลบเส้นฝั่ง sell นะครับ เราก็จะใช้นะครับ candle close candle ID 1 นะครับ ราคาปิดของแท่งเทียน ID 1 สูงกว่าวัตถุบนชาร์ตนะครับ เส้นที่มีชื่อว่า FVG S2 หรือเปล่านะครับ ถ้านะครับราคาปิดของแท่งเทียน ID 1 สูงกว่า FVG S2 ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการลบนะครับวัตถุนะครับหรือเส้นที่ชื่อว่า FVG S1 และลบวัตถุนะครับที่มีชื่อว่า FVG S2 นั่นเองนะครับ การทะลุของ gap นะครับ นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่า gap เนี่ยครับไม่มีนัยยะสำคัญแล้วนะครับ เราเลยลบทิ้งนะครับ เพื่อไปหา gap ใหม่นะครับ มาใช้ในการพิจารณาเปิดไม้ต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ การเปิดไม้แรกนะครับ อยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรนะครับ เราใช้บล็อก no trade nearby นะครับ either buy or sell นะครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell นะครับ มาพิจารณาฝั่ง buy ก่อนนะ หากมีการนะครับปิดของราคานะครับอยู่ใน gap นะครับคำว่าอยู่ใน gap หมายความว่านะครับ candle close candle ID 1 จะอยู่ต่ำกว่าเส้น FVG B1 นะครับ และ candle close candle ID 1 จะต้องอยู่สูงกว่าเส้น FVG B2 เห็นไหมครับ อยู่ระหว่าง B1 กับ B2 ใช่ไหมครับ มันก็คือราคาปิดอยู่ใน gap นั่นเองนะครับ ถ้ามีราคาปิดอยู่ใน gap นะครับ เราจะทำการเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ ด้วยขนาด 0.1 ล็อตนะครับ no stop loss no take profit นำ once per bar มากรองด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง sell ครับ ถ้ามีราคาปิดอยู่ใน gap นะครับ candle close candle ID 1 สูงกว่า FVGS 1 นะครับ และ candle close candle ID 1 ต่ำกว่า FVGS 2 เห็นไหมครับ ถ้ามีราคาปิดอยู่ใน gap เราก็จะทำการเปิดไม้ sell ขนาด 0.1 ล็อต no stop loss no take profit นั่นเองนะครับ นี่คือเงื่อนไขการเปิดไม้แรกนะครับ หลังจากเปิดไม้แรกนะครับ เราจะเก็บขนาดของ lot size นะครับ ไว้ในตัวแปร lot bs นะครับ lot bs ก็จะเก็บขนาดของ lot size ในการเปิดไม้แรกไว้ใช่ไหมครับ lot bs ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.1 นั่นเองนะครับ หลังจากมีการเปิดไม้ไปแล้วนะครับ เราจะทำการลบเส้นนะครับ ทั้ง FVG B1 FVG B2 FVG S1 FVG S2 ทิ้งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการแก้ไม้นะครับ หากไม้แรกเปิดไม้ buy แล้วนะครับ ทิศทางของราคาวิ่งลงใช่ไหมครับ เราก็จะมีการแก้ไม้นะครับ ถ้าไม้แรกเปิดไม้ sell แล้ว ทิศทางของราคาวิ่งขึ้น เราก็จะมีการแก้ไม้นั่นเองนะครับ มาดูการแก้ไม้ฝั่ง buy ก่อนนะครับ ถ้าไม้แรกเปิดเป็นไม้ buy นะครับ if trade buy ก็จะทำงานใช่ไหมครับ for each trade นะครับ filter by type เท่ากับ buy loop direction newest to oldest not more than n trade เท่ากับ 1 หมายความว่านะครับ ตัว for each trade ก็จะส่งข้อมูลล่าสุดของการเปิดไม้ buy 1 ข้อมูล ไปให้ block condition พิจารณาใช่ไหมครับ block condition นะครับ candle close candle id 0 ราคาปัจจุบันนะครับ ต่ำกว่า in loop open price ไหมหมายความว่า ราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าหรือเปล่านะครับ ถ้าต่ำกว่านะครับ เราจะมีการแก้ไม้ใช่ไหมครับ เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลงใช่ไหมครับ ขาดทุนใช่ไหมครับ เราจะแก้ไม้ กลยุทธ์ในการแก้ไม้มี 2 อันก็คือสร้างระยะ grid ขึ้นมานะครับ และเข้า buy ในจุดที่มีการกลับตัวนะครับ สร้างระยะ grid เราก็ใช้บล็อก formula นะครับ สร้างตัวแปร grid distance คูณ2นะครับ มีค่าเท่ากับ grid distance คูณด้วย 2 นั่นเองนะครับ ในที่นี้ grid distance มีค่าเท่ากับ 30 pip นะครับ และนำค่าตัวแปร grid distance คูณ 2 ซึ่งมีค่า 60 pip นะครับ ใส่ในบล็อก no trade nearby นะครับ ฝั่ง buy filter by type เลือก buy นะครับ range mode เป็น pip นะครับ range position เป็น around the price นะครับ เมื่อนะครับระบบตรวจเช็คแล้วนะครับว่าระยะ grid ได้ 30 pip นะครับ เราก็จะพิจารณาการเข้าไม้ buy เป็นไม้แก้นะครับ โดยการหาจุดกลับตัวนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้วิธีการหาจุดกลับตัวโดยใช้ pattern การกลืนกินนะครับ Candle ID 2เนี่ยครับผมเอาบล็อก bear candle มานะครับ ID 2 ต้องเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ minimum body size 2 pip นะครับ ID 1นะครับเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ ผมใช้ bull candle นะครับ candle ID 1 minimum body size 2 pip นะครับ และราคาปัจจุบันจะต้องอยู่เหนือนะครับ ราคาเปิดของแท่งเทียน ID 2 นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ผมถือว่ามีการกลับตัวนะครับ พอมีการกลับตัวเราก็จะเปิดไม้ buy นะครับ เป็นไม้แก้ขนาด lot BS นะครับ lot BS ตรงนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์นะครับ จะมีการเพิ่มขนาดของ lot size นะครับ ทุกครั้งที่มีการเปิดไม้แก้นะครับ ด้วยอ้างอิงกับขนาดของ lot plus นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ไม้แก้นี้เป็นไม้แรกนะครับ ก็คือเป็นไม้ที่ 2 ของระบบใช่ไหมครับ ไม้แรกเปิดไม้ buy ด้วยขนาด 0.1 นะครับ lot plus ก็จะปรับค่า lot BS นะครับ จาก 0.1 บวกด้วย 0.02 นะครับ เพราะว่าเรากำหนดให้ lot plus มีค่า 0.02 ใช่ไหมครับ ดังนั้น lot BS ก็จะกลายเป็น 0.12 นั่นเองนะครับ ในการเปิดไม้แก้ครั้งแรกนะครับ ขนาดของไม้แก้จะมีค่าเท่ากับ 0.12 นะครับ และหากเปิดไม้แก้ไม้ต่อไปนะครับ ขนาดของไม้แก้ก็จะมีค่าเป็น 0.14 0.16 0.18 ต่อไปตามลำดับนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าไม้แรกเปิดเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell ก็จะทำงานใช่ไหมครับ เพราะเรา filter by type เท่ากับ sell นะครับ for is trade ก็จะส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ล่าสุด 1 ข้อมูลให้กับตัว block condition นะครับ block condition candle close candle ID 0 มากกว่า in loop open price นั่นก็คืออะไรครับ เปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ขาดทุนใช่ไหมครับ เราก็ต้องแก้ไม้ การแก้ไม้ก็ต้องสร้างระยะ grid ขึ้นมานะครับ โดยการใช้บล็อก formula สร้าง grid distance คูณ2นะครับ มีค่าเท่ากับ grid distance คูณด้วย2นะครับนำไปใส่ใน no trade nearby นะครับ no trade nearby ฝั่ง sell อย่าลืมนะครับ filter by type เลือก sell ด้วยนะครับ และนะครับ หลังจากระยะ grid ได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาจุดกลับตัวฝั่ง sell นะครับ วิธีการหาจุดกลับตัวฝั่ง sell นะครับ เอาบล็อก bull candle มานะครับ bull candle candle ID 2 minimum body size 2 pip นะครับ แท่งเทียน ID 2 เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ และแท่งเทียน โทษทีครับ แท่งเทียน ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ bull candle นะครับ และแท่งเทียน ID 1 เป็น bear candle นะครับ เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ minimum body size 2 pip นะครับ และ condition นะครับ เราจะตรวจเช็คว่า candle close candle ID 0 คือราคาปัจจุบันต่ำกว่า ราคาเปิดของแท่งเทียน ID 2 ไหมนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าแสดงว่ามันเกิด pattern การกลืนกินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ sell นะครับ ด้วยขนาด lot BS นะครับ ซึ่งตัวแปร lot BS ก็จะมีการปรับค่าทีละ 0.02 ตามขนาดของ lot plus นะครับ ซึ่งการปรับค่าตัวนี้นะครับ เราจะใช้ในบล็อก formula นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ระบบจะทำการตรวจเช็คผลกำไรนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่ไม้ก็ตามนะครับ โดยใช้เงื่อนไขนะครับ if trade either buy or sell ถ้ามีการเปิดไม้ buy มีการเปิดไม้ sell ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้บล็อก check profit unrealized นะครับ เราเช็คผลกำไรในรูปของเงินนะครับ money filter by type เช็คทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ compare คือมากกว่านะครับ greater than มากกว่าเท่าไหร่ครับในตัวอย่างนี้ 30 US ดอลลาร์นะครับ ถ้ามีกำไรมากกว่า 30 US ดอลลาร์นะครับ เราก็จะทำการปิดออเดอร์นะครับ ปิดทั้งฝั่ง buy ปิดทั้งฝั่ง sell เลยนะครับ โดยการใช้บล็อก close trade จากอะไรครับ trading action นี่นะครับ หลังจากปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ เราจะทำการ reset ค่าตัวแปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lot bs count b count s ให้กลับเป็นค่า0นะครับ โดยการใช้ modify variable ต่อมานะครับเป็นระบบ cut loss นะครับ ระบบนี้นะครับผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ EA ได้ทุกตัวเลยนะครับ เริ่มต้นเราใช้บล็อก condition ก่อนนะครับ สร้าง switch boolean ขึ้นมานะครับ โดยการกำหนดฝั่งซ้ายเป็น value boolean ใส่ค่าคงที่ cut loss mode นะครับ cut loss mode ในที่นี้ผมกำหนดเป็น false นะครับ false ก็คือมีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ แต่เงื่อนไขใน switch boolean นะครับ ในบล็อก condition นี้นะครับ เราให้ false เท่ากับ 1 ซึ่งเงื่อนไขเป็นเท็จใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วนะครับ ระบบ cut loss จะไม่ทำงานนะครับ ยกเว้นว่าเราไปเปลี่ยนอะไรครับ cut loss mode จาก false ให้เป็น true ใน MetaTrader Platform นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ระบบ cut loss จะตรวจเช็คนะครับ if trade นะครับ either buy or sell นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell เมื่อไหร่นะครับ ระบบจะทำการคำนวณของค่าของเงินที่เราต้องการ cut loss นะครับ ในที่นี้นะครับเราอ้างอิงกับ balance ใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายเป็น account balance นะครับ คูณด้วยอะไรครับ cut loss เปอร์เซ็นต์นะครับ cut loss เปอร์เซ็นต์นะครับ ในที่นี้เรากำหนดเป็น 30 นะครับ เราจะ cut loss ที่ 30%นะครับ ยกตัวอย่าง balance คือ 10,000 ใช่ไหมครับ คูณ 30 ก็คือ 300,000 ใช่ไหมครับ adjust เราหาร 100 นะครับ 300,000 หาร 100 ก็จะเหลือ 3,000 ใช่ไหมครับ adjust the result วงเล็บ optional เราเอาคูณด้วยลบ 1 เห็นไหมครับ จาก 3,000 คูณด้วยลบ 1 ก็คือลบ 3,000 ค่าลบ 3,000 จะถูกเก็บไว้ในตัวแปร cut loss money นะครับ cut loss money นะครับ มีค่าลบ 3,000 ก็คือขนาด 30% ของ balance นั่นเองนะครับ ผู้เรียนลองคิดดูนะครับ ถ้า balance เปลี่ยนจาก 10,000 เป็น 20,000 นะครับ cut loss money จะกลายจากลบ 3,000 เป็นลบ 6,000 ใช่ไหมครับ นั่นย่อมหมายความว่าอะไรครับ สมการนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดของ cut loss money นะครับ อ้างอิงจากขนาดของ balance ได้นั่นเองนะครับ และเรานำอะไรครับ cut loss money มาใช้ใน check profit unrealized นะครับ ในบล็อก check profit unrealized ตัวนี้นะครับ เราก็จะเช็คกำไรทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับกำไรคือผลรวมของเงินนะครับ แต่เราประยุกต์ใช้นะ compare เราใช้เป็นน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าค่าติดลบในที่นี้เราอ้างอิงกับ cut loss money นะครับ มันก็จะหมายความว่าขาดทุนเกินนั่นเองนะครับ ถ้าเราตั้งเงื่อนไขเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่าถ้ามีการขาดทุนเกิน 30%ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการปิดออเดอร์ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell โดยการใช้บล็อก close trade นะครับ หลังจากปิดออเดอร์แล้วนะครับ แนะนำให้ terminate ออกจากโปรแกรมไปเลยนะครับ terminate นะครับก็คือบล็อกที่อยู่ใน more นะครับ terminate นะครับ ตัวนี้ก็จะหลุดออกจากโปรแกรมไปเลยนะครับ ถ้าระบบมีการ cut loss ที่ 30%นั่นเองนะครับ ส่วนตัวแปรหรือค่าที่เราต้องการแสดงบนชาร์ตเนี่ยครับเราก็จะดึงมาจาก bucket of trade นะครับ bucket of trade เราสร้างตะกร้า ID สีเขียวเก็บข้อมูลของการ เปิดไม้ buy นะครับเราสร้าง bucket of trade ตะกร้า ID สีแดงเก็บข้อมูลของการเปิดไม้ sell นะครับนำบล็อก modify variable ไปเชื่อมต่อนะครับดึงข้อมูลจาก bucket of trade ตะกร้า ID สีเขียวนะครับ เลือกข้อมูล attribute นะครับเป็นเขาก็คือจำนวนการเปิดไม้ใช่ไหมครับเราก็จะได้จำนวนการเปิดไม้ buy จากตะกร้า ID สีเขียวนะครับเก็บไว้ในตัวแปรเขา B ครับ และเราก็นำบล็อก modify variable นะครับเก็บข้อมูลจาก bucket of trade ตะกร้า ID สีแดงนะครับ เราก็จะได้อะไรครับจำนวนการเปิดไม้ sell นะครับไว้ในตัวแปรเขา S นั่นเองนะครับ และเราก็จะนำค่าเหล่านี้ไปแสดงบนชาร์ตนะครับในบล็อก comment นะครับ ในบล็อก comment ก็จะมี EA name แสดงมุมบนขวามือนะครับ balance จาก account balance นะครับ equity จาก account equity นะครับ เขา buy นะครับดึงมาจากตัวแปรเขา B นะครับเขา sell นะครับดึงมาจากตัวแปรเขา S นะครับแสดงอยู่บนชาร์ตนั่นเองนะครับ ในหน้า on init เราก็จะ modify chart นะครับ เลือกเป็น candlestick นะครับ show grid เป็น no นะครับ show period separator เราเลือก no นะครับ แล้วก็ modify chart color นะครับ blue candle เป็นสีเขียว bear candle เป็นสีแดงนะครับ แล้วแต่ผู้เรียนนะครับจะตั้งค่านะครับ คุณสมบัติของชาร์ตอย่างไรนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ export ไฟล์ออกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูการ backtest กันนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการ backtest นะครับ มาดูลักษณะการทำงานก่อนนะครับผม เราจะทำการทดสอบกับคู่ค่าเงิน EUR USD นะครับ โมเดลที่ใช้ในการทดสอบคือ Everything นะครับ จากรูปจะเห็นนะครับ ID 3 ID 2 ID 1 นะครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ จุดต่ำสุดของแท่งเทียน ID 1 นะครับ อยู่สูงกว่าจุดสูงสุดของแท่งเทียน ID 3 นะครับ ระบบจึงมีการลากเส้นนะครับ FVG B1 อยู่ด้านบนนะครับ และ FVG B2 อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีนะครับแท่งเทียนตัวไหนที่มีราคาปิดนะครับ อยู่ใน gap นะครับ ระบบก็จะทำการเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ ครับ ตอนนี้ระบบเปิดไม้ buy แล้วนะครับ แต่ทิศทางของราคาไหลลงใช่ไหมครับ ระบบก็จะพิจารณาการเปิดไม้แก้นะครับ การเปิดไม้แก้นะครับ นอกจากระยะ grid นะครับ จะต้องได้ขนาดแล้วนะครับ จะต้องมีจุดกลับตัวเกิดขึ้นด้วยนะครับ ถึงจะเปิดไม้แก้นะครับ หลังจากที่ระบบเปิดไม้แรกไปแล้วนะครับ ระบบจะไม่เปิดไม้ต่อไปนะครับ ยกเว้นเป็นการแก้ไม้จนกว่าจะมีการปิดออเดอร์นะครับ ถึงจะมีการพิจารณาเปิดไม้แรกต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับ ID 2 เป็นแท่งเทียนขาลงเห็นไหมครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นเห็นไหมครับ และราคาปัจจุบันนะครับ ยืนอยู่เหนือราคา เปิดของแท่งเทียน ID 2 ใช่ไหมครับ นี่คือจุดกลับตัวแบบ engulfing pattern นะครับ ก็จะมีการเปิดไม้ buy ด้วยขนาด 0.12 ล็อตนะครับ เป็นไม้แก้ไม้ที่ 1 นั่นเองนะครับ และถ้าหากนะครับ ระยะกิจนะครับ มากกว่า 30 pip แล้วนะครับ มีการกลับตัวเกิดขึ้นอีกนะครับ ก็จะมีไม้แก้ต่อไปนะครับ ที่ขนาด 0.14 นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการ backtest ระยะเวลา 5 ปีกันเลยดีกว่าครับ ผลจากการทดสอบนะครับ ตัวอย่างที่ 9 FVG Scalping Revise ครั้งที่ 1 นะครับ กับคู่ค่าเงิน EUR USD นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมง Model Every Tick นะครับ Mismatch Chart Error เป็น 0 นะครับ จำนวนการออกไม้ 597 ออเดอร์นะครับ ระยะเวลาการทดสอบ 5 ปีนะครับ Max DD อยู่ที่ 37.99 Relative DD อยู่ที่ 37.99 นะครับผม ถือว่าเป็น EA ที่ใช้ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับกำไรจากการทดสอบ 5 ปีอยู่ที่ 102.97% นะครับ 102.97% นะครับ ในกรณีที่ผู้เรียนนะครับ ต้องการจะเพิ่มขนาดของกำไรนะครับ ลองไปปรับพารามิเตอร์ดูนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูตัว EA นะ ผมจะชี้แนะให้เห็นการพัฒนาต่อยอดเพิ่มไปอีกนะครับ ตอนนี้นะครับ EA ตัวนี้นะครับ เราเพิ่มไปแต่เพียงการกลยุทธ์การแก้ไม้นะครับ ในกรณีที่เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้น เปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงนะครับกำไรสูงสุดของมันนะครับ อยู่เพียงแค่ 30 US ดอลลาร์นะครับ เราสามารถเพิ่มกำไรส่วนนี้ได้นะครับ โดยการใช้โหมด Follow Trend นะครับ ตามหลักการของ Advanced Trading Robot ใช่ไหมครับ ผู้เรียนลองนำไปพัฒนาดูนะครับ หรือจะรอให้ผมทำ ตัวอย่างที่ 9 FVG Scalping RV2 แล้วติดตามตอนต่อไปก็ได้นะครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนที่มีคำถามสงสัยนะครับ สามารถส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ และหากใครต้องการลงทะเบียนเรียนคอร์ส EA ออนไลน์ฟรีๆกับผมนะครับ พร้อมรับตัวอย่าง EA เหล่านี้ไป พัฒนาต่อยอดศึกษาฟรีทุกตัวอย่างนะครับ ก็สมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็แจ้งผลการลงทะเบียนให้ผมทราบที่ Line Official Account นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ